ไสเดือนเป็นสัตว์ที่กินลึกขี้ตื้นเขาจะขึ้นมาขี้บนผิวหลังบ่ายนี่ห้ามมายุ่งกับเขาเลยนะเขาเข,ขามาถ่ายมาขี้เหมือนเราเข้าห้องน้ำแบะมีคนมาเคาะประตูอึ๊ชขี้หดตัวถาย <laughs> ผมทําบาปเขาแนละ้วเนี่ยผมมากวนเขาตอนนี้ <laughs> แปลงผักยกแค่เนี่ยมาดีอย่างหนึ่งคือมันได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนปริมาณเยอะมากกว่าในเลี้ยงการะมังปลูกผักนี้ผลพลอยได้ผ่านไปเดือนครึ่งนี่พี่ดึงผักออกหมดเลยแล้วก็เอามูลไส้เดือนออกเอามาร่อนขาย จุดเริ่มต้นว่าทําไมต้องเลี้ยงไส้เดือนเกิดจากการไปอบรมบ้านบนเพาะที่ศูนย์จังหวัดนครสวรรค์เขาให้กระดาษ A4 มาแผ่นหนึ่งสมมติพื้นที่100ตารางวาเนี่ยคุณจะทําอะไรผมก็นั่งคิดจะปลูกอะไรมันก็ไม่ยากหรอกเนาะเรายังต้องกินทุกวันต้นไม้ก็ต้องกินทุกวันผมเขียนว่าเลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะต่อยอดเองผมอยากปลูกอะไรมันก็เลยมันเป็นแนวความคิดว่าทําปุ๋ยก่อนอะไรที่ทําปุ๋ยง่ายที่สุดเพลินได้รู้จากไส้เดือนพัน AF พอไปเห็นศูนย์ที่นครสวรรค์เอออ้้้้้้ยยยลีีีีีงงง่านนนนหสไต์แบบ ไม่ยากกะละมังที่เราเลี้ยงเนี่ยเราต้องเจาะรูหนึ่งเพื่อให้ระบายน้ําระบายอากาศหลังจากนั้นเราก็เอาขี้บัวที่แช่น้ําหรือภาษาทั่วไปเขาเรียกเบดดิ้งอาหารของไส้เดือนใส่ให้เกือบเต็มกะละมังอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไส้เดือนใส่ลงไปประมาณสามขีดแค่นี้แล้วก็ลดน้ําวันเว้นวันก็ได้จะใช้เวลาประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งอยู่ที่ปริมาณไส้เดือนที่เราใส่ไปเวลาเราจะใช้เราก็มาลูบ แล้วก็ไปใส่ผักได้เลยเอาเฉพาะผิวเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่กินลึกกินข้างล่างแล้วขึ้นมาขี้บนผิวตลอดแปลงผักยกแค่เนี่ยมาดีอย่างหนึ่งคือมันได้ปุ๋ยมูลไสเดือนปริมาณเยอะมากกว่าในเลี้ยงการะมัง มันก็เปลี่ยนมาเป็นแปลงยกแค่พอเป็นแปลงยกแค่ก็เกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยนอกจากเลี้ยงไสเดือนแล้วมันทําอะไรดีก็ลองปลูกผักประเด็นสําคัญคือ1สังเกตไหมเวลาชาวบ้านพรนดินเนี่ยต้องการอะไรครับให้อากาศมันเข้าไปในรากให้ดินมันร้วนซุยทีนี้พอมาใช้บนแค่เนี่ยอากาศมันเข้าข้างล่างไม่ต้องพรวนดิน2ตัวที่พรวนดินให้เราคืออะไรครับไสเดือน3ามหญ้าไม่มีเพราะเราหมักขี้บัวเสร็จไอดอกหญ้าที่มากเกษตรขี้บัวเนี่ยมันจะเปื่อยแล้วใครกินครับไสเดือน มันก็จะเป็นองค์ความรู้ไล่มาเรื่อยๆปลูกผักนี่ผลพลอยได้ผ่านไปเดือนครึ่งนี่พี่ดึงผักออกหมดเลยแล้วก็เอาหมุนไส้เดือนออกเอามาร่อนขายแล้วทีนี้พอทําไปเฮ้ยถ้ามันเยอะมันขายไม่ได้จะทําไงไปต่อยอดอะไรเอาไปเพาะต้นห่อนผักบุ้งเพื่อสร้างมูลค่าจากหมุนไสเดือนอย่าไปเน้นทําเ,เยอะทําเยอะขายไม่ได้มันจะท้อครับเอาง่ายๆหลักง่ายๆคือกินเองก่อนลดรายจ่ายแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเอ้ยผักแค่ถาดเนี้ยคำนวณต้นทุนเลยอันนี้1ขีด ซื้อมาโลละ110บาทใช้ขีดหนึ่งนั้นต้นทุน11บาทเอาไปทาสลัดโลได้24กล่องขายได้540บาทรวมต้นทุนที่ซื้อปูอาจซื้อกล่องซื้ออะไรด้วยก็จะต้นทุนอยู่ที่ประมาณ190ถาดเนี้ยผมทากําไรได้350 การทําของผมเนี่ยมักจะไม่ค่อยลงทุนเพราะว่าเอาไม้ทําก่อนแล้วก็เอามุง้งสีฟ้าสีเขียวลองก่อนแล้วก็เลี้ยงในนั้นก่อนรอบนั้นขายปุ๋ยมูลไส้เดือนได้เกือบ2 0 0 0ขายโลละ20ขายได้ร้อยโลพอได้2 0 0 0ปับ๊บเฮ้ยมีตังแล้วไปซื้อมา เพราะว่าอ,อะไรครับมันจะไม่ผูกง,ง่ายแปลงแต่และแปลงนี่200บาทอย่างต้นทุนท่อพีอต,ตัวนี้ค่าสีส้มมันจะไม่แพง100เมตรประมาณ259บาทแล้วไอ้ตัวนี้เราก็มาเจาะเองต้นทุนเม่ถึง50ตังค์แปลงสําเร็จรูปเมตรคูณ2เมตรเนี่ยประมาณ200บาทแปลงนี้ผมใช้ขี้วัวหมักกระสอบครึ่งแล้วก็ใส่ไส้เดือนลงไปมีเยอะใส่เยอะครับมันกินเยอะมันเป็นปุ๋ยเร็วหมักขี้วัวน,นี่ก็หมักอยู่3วันครบ1วันปล่อยน้ําออกครบ1วันปล่อยน้ําออกน,อน้ออกําที่ได้ก็ไม่ทิ้งมันคือปุ๋ยยูรีชนิดดไม่มก เรา,เาไว้ใส่นาใส่ขี้บัวสักไม้กระสอบครึ่งเอาฟางกบเราก็ใส่ไส้เดือนลงไปทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มปลูกผักถ้าเป็นผักสลัดเนี่ยดูเรื่องสภาพอากาศถ้ามันร้อนเราลดบ่อยนี่อยากกินผักอะไรปลูกครับผมสลัดเนี้ยปลูกแค่นี้ทำไมปลูกแค่นี้จะได้ขายเหรอขายได้เงินเท่าไหร่กอหนึ่งเนี่ยทำกำไรให้เราไม่ต่ำกว่า80บาทมันดีกว่าเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งนานเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งรลละ80กว่าไก่จะโตัวเปลืองแต่ปลูกผักเนี่ยได้ผัก ได้อะไรครับได้ปุ๋ยได้ใส่เดือนไว้แจกชาวบ้านมันได้หลายอย่างมาก